สวัสดีค่ะ ทุกคนเข้าสู่ช่องใจอย่างกันนะคะ วันนี้อยู่กับช่วง ดาบพิฆาตอสูรนะคะ เราจะมาพูดลูกหลานเหลนโหลนของ คนในดาบพิฆาตอสูรหรือคนที่กลับชาติมาเกิดนะคะมา พาเล่มที่สามมานะคะ อยู่กับเขาแรกเลย ลูกหลานของทันจิโร่กับคานาโอะเขาชื่อว่า คามาโดะคานาตะนะคะ ก็คือเขาเป็นพี่ชายคนโต ก็คือเขาจะหน้าตาคล้ายๆกับคานาโอะนะคะ เขามีอายุ เขามีอายุ ยี่สิบหก ปีนะคะ และลูกหลานของทันจิโร่อีกคนหนึ่งชื่อคามาโดะซึมิอิโกะนะคะ อายุ สิบห้า ปีนะคะ เขาก็คนชอบนอนนะคะซึมิอิโกะ คานาตะปลุกกี่รอบก็ไม่ตื่นค่ะ ปลุกสัก ยี่สิบแปด ครั้งนะคะ ก็ไม่ตื่น คนต่อมาเป็นลูกหลานของเซนิสึนะคะ งั้นเราขอบอกน้องเขาเลยนะคะ เขาชื่อว่า อามาซึนะโย ชิเทรุนะคะ อายุ สิบเจ็ด ปีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คนต่อมานะคะ เป็นพี่สาวของเขาชื่อ อากาซึมะโทโกะนะคะ เขาเป็นพี่สาวนะคะ อายุ สิบแปด ปีนะคะ คนต่อมาเป็นคนที่เป็นลูกหลานของอูซุยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าอูซุยกลับชาติมาเกิดหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะเป็นลูกหลานของอูซุยแหละค่ะ เขาชื่อว่าอูซุยเทนมะ อายุ ยี่สิบ ปีนะคะ เป็นนักกีฬายิมนาสติกนะคะ และน้องของเขาก็มีรวมเขา ไปด้วยนะคะ เจ็ดคนก็เหมือนกับอูซุยเทนเงินนะคะ คนต่อไปนะคะ อาชิบิระ อาโอบะ เป็นลูกหลานของอิโนสุเกะกับอาโออินะคะ ก็คือเขาเป็นผู้ชายนะคะ ชื่อเขาคล้ายๆผู้หญิงนะคะ อายุ ยี่สิบแปด ปีนะคะ เขาเป็นคนค้นพบ ดอกบิกาบานะสีน้ำเงินนะคะ แต่เขากลับทำมันเหี่ยวเฉาแล้วก็สูญพันธุ์ในที่สุด แล้วก็ เขาคิดว่าต้องโดนไล่ออกอยู่แล้วค่ะ ต้องตกงานอะไรค่ะ เอิม เราลืมบอกรายละเอียดของลูกหลานของเซนิสึกับเนซึโกะนะคะ ที่จริงเขามีน้องสาวอีกสองคนนะคะ เป็นผู้หญิง และก็ทุกคนคงสงสัยว่า เอ้ย ไม่มีลูกหลานของกิวหรอ ต้องมีสิคะ เขาชื่อว่าโทมิโอกะจิ โทมิโอกะอิกิจินะคะ ชื่อยากมากเลยค่ะทุกคน แล้วก็มาพร้อมเพื่อนสนิทอีกสองคน เพื่อนเขาไม่บอกชื่อนะคะ เขาเขียนว่าเพื่อนสนิทเพื่อนสนิทอย่างเดียวเลย ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะคะว่าจะเป็น ซาบิโตะกับมาโคโมะนะคะ และก็สามคนนี้เขาอยู่ในโรงเรียนว่ายน้ำเดียวกันนะคะ ชื่อโรงเรียนว่ายน้ำเหรอ เฮ้ย จริงไม่จริงใช่ไหมเนี่ย ต่อไปก็จะเป็นลูกหลานของเซนจูโร่นะคะ เพราะว่าเคียวจูโร่ทุกคนก็คงรู้นะนะคะ ว่าเขา แบบว่าตายไปแล้วนะคะ ก็เลยเซนจูโร่คนและคนนี้เป็นคนที่กลับชาติมาเกิดที่จริงเขาเป็น เขาเป็น เคียวจูโร่กลับชาติมาเกิดนะคะ ตอนนั้นนึกนานอยู่ ก็เลยพูดว่าเขาเป็นเออ <laughs> เขาชื่อว่าโทจูโร่คุง ถ้าชื่อเต็มๆเขาชื่อว่าเรนโงคุโทจูโร่คุง ไม่ต้องเติมคุงก็ได้นะคะ เพราะว่า ส่วนใหญ่เขาเรียกผู้ชาย ลงท้ายด้วยคุงนะคะ อย่างเช่นโคนันคุง ก็จะประมาณนั้นแหละค่ะ และก็คุณปู่สองคนนะคะ ที่กลับชาติมาเกิด เป็นครูฝึกสอนให้เซนิสึกับทันจิโร่กับกิยูนะคะ ก็คือ คุณลุงซากอนจิ เขาเปิดหน้าแล้วนะคะ แต่ว่าเขาหลังหันหลังให้กล้องเราก็ยังไม่รู้จักหน้าจริงของเขานะคะ ก็คุณปู่เหล่าหมากรุกนะคะ ลูกหลานของซึงาวะซาเนมิ เขาชื่อว่าซึงาวะซาเนจิโร่ซาเนฮิ ก็ขอโทษทีนะคะ เราพูดผิดซาเนฮิโร่นะคะ เราไปให้พี่กรณ์ช่วยอ่านนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรุ่นน้อง เขาไม่ได้เอ่ยชื่อ แต่ว่าจะเป็นเกนยะกับชาติมาเกิดแน่ๆค่ะ รอยแผลก็ตรงกันเดะเลยอ่ะ เป็นตำรวจนะคะ และก็ลูกหลานของมุเรตะเขาเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนะคะ ฝาแฝดในผ้าห่มลายหมอก ก็คือเรารู้แล้วนะคะ ทุกคนก็คงรู้ ทุกคนก็ต้องเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ มุยจิโร่นะคะ ก็คือตอนนั้นเขากลับชาติมาเกิดนะคะ แล้วก็พร้อมกับพี่ชายเขา เขาก็ยังเป็นผู้ชายเหมือนเดิมนะคะ และก็ อาจารย์ตัวใหญ่ที่รับเลี้ยงเด็กตัวใหญ่มาก ทุกคนก็ต้องนึกถึงเกียวเมแน่นอนค่ะ และตอนนี้เขาไม่ตาบอดแล้วนะคะ ลองนึกภาพดูตอนเกียวเมลืมตาได้ แล้วก็มาดูแลเด็ก ไม่มีรอยแผล โอ้โห โคตรแบบว่า ดีเยี่ยมแต่ตัวใหญ่มาก ลูกหลานของ คิโยซึมิ นาโอะเขาก็น่าจะกลับชาติมาเกิดนะหน้าเหมือนตอนตอนที่พวกเขายังเป็นตอนนั้นน่ะ แต่ตอนนั้นตอนนี้พวกเขาโตแล้วเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เลยมีลูกมีหลาน ก็เลยกลับมาเป็นน้องน่ารักน่ารัก น่าจะกลับชาติมาเกิดนะ แต่ก็เป็นลูกหลานนะดิ ก็งงๆแหละ และก็ และก็ทุกคน ทุกคนนึกถึงตัวประกอบนะคะ ก็คือลูกหลานของช่างตีดาบนะคะ อ่านชื่อยากมากเลยอะงั้นเราขอไม่อ่านแล้วก่อนเนาะ แต่หน้าพวกเขาอะเหมือนเดิมเป๊ะเลย งั้นก็ขอขอโทษด้วยนะคะ ก็ งั้นเดี๋ยวเรามาอ่านลูกชื่อ ชื่อที่มันง่ายๆก่อนก็แล้วกัน ลูกหลานของ จุด เรียกว่าอะไรนะ ลูกหลานของโทโกะนะคะ แล้วก็ลูกหลานของทาเค จุ จิ ก็ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขอ ประทานโทษด้วยนะครับ เหล่าช่างตีดาบกลับมาเกิด โอ้โห หน้าเหมือนในหน้ากากเป๊ะเลยอะ และก็ อืม หาก่อนหาก่อน ทุกคนนึกถึง โอบาระกับมิสริ ตอนเนี้ย เขาได้แต่งงานกันและมีลูกถึงห้าคนนะคะ และอย่างนะ โอบาไนไม่มีแผลแล้วกลายเป็นคนปกติ น่ารักมากเลยอ่ะ น่าดู ประมาณเนี้ย และก็ อุบายากิคิริยะตอนนี้จากโตเป็นหนุ่ม จากเป็นหนุ่มกลายเป็นคุณปู่ผมสามเส้นและเป็นคนที่อายุยืนยาวที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะคะ และก็เขาเป็นเพื่อนกันกับจิตรกรยูชิโร่นะคะ ก็คือ ไม่แก่ขึ้นเลยอ่ะ โอ้โห แล้วก็มาเพาะแมวก็ไม่แก่ไม่ตาย ทุกคนก็คงจะรู้จัก โยริจิกับปูปูปูอะไร แล้วก็จำชื่อภรรยา ภรรยาเขาไม่ได้นะคะ ปูปูปูอะไรสักอย่างอะนะ และเขาก็ได้เป็นอย่างที่สมหวังสักทีพอไม่มีอสูรแต่ก็ยังมีอสูรเหลืออีกสองตัวนะคะที่เราพูดไปแล้ว แล้วก็ โอ้โห น่ารักกันมาก โอเคค่ะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ บ๊ายบาย